งานโบสถ์นี้นี่เสร็จหรือยังอะครับพี่
เสร็จแล้วครับแต่ซ่อมแซมเสร็จ
อ๋ออันนี้คืองานซ่อมอันละอันนู้นเสร็จ
วิหารยังไม่เสร็จ
วิหารยังไม่เสร็จ อันนี้ใช้เวลากี่ปีครับ จนถึงเสร็จ
กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีใช่ไหมฮะ
ปี54
อืมคืออันนี้ไม่ต้องเติมอะไรแล้วใช่ไหมฮะ อ๋ออันนี้เป็นงานซ่อมแซม
ตั้งแต่ปี54
10 กว่าปีอะฮะอันนี้โบสถ์อันนู้นวิหาร
บูเวอรีนอ่ะ
หิงอะ สุดติงอ่ะ
ไอ้หยา
อันนี้ออกแนวสไปเดอร์แมน เออว่ะ
ฮักด้วยมือ
เออ
สุดตริง สุดตริงครับ
อืม
เท่าเต่าครับ
อืม
เฮ้ยผมว่านี้อาจจะเป็นกุศโลบายอันหนึ่งที่ทำให้ คนที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจ การเที่ยววัด
พี่โป้งพูดถูกเลยครับ
อยู่ห่างไกลพุทธศาสนาได้เข้ามาใกล้ศาสนามากขึ้น
พี่โป้งพี่โป้งพูดถูกครับผมเคยมาถามคนที่เคยเขาดูแลที่นี่
ใช่ไหม
เขาพูดแบบนี้ครับว่าทำไมถึงทำ อะไรออกมาเป็นศิลปะแบบนี้ เขาต้องการดึงคนรุ่นใหม่ๆที่เริ่มห่างไกลจากพุทธศาสนาให้เข้าวัดก่อนครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นครับ
ใช่ นี่ไง เนี่ยเราถึงเห็นมีวัยรุ่นมาถ่ายรูป
ใช่เพราะว่า ต่อให้คุณทำเป็นภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติหรืออะไรเงี้ย
อาจจะไม่น่าสนใจคนรุ่นใหม่
มันไม่สามารถดึงดูดคนรุ่นใหม่ได้
นี่ไง เฮ้ยซึ่งผมว่าได้ผลโคตรโคตร